สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้หมอรวยพามาตามในทางของพอลี่เป็นเลขรัฐบาลไทยเด้อนะครับพอลี่มาไขแก้ข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับตัวเลขเพิ่นเด้อนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ถามหลายคนว่าเลขล่างคือได้ตัวเดียวนะครับเอามาตามพอลี่ให้ว่าเลขคำนวณเพิ่นมีการแก้ไขบ่มีการเปลี่ยนแปลงบ่นะครับเลขเป็นหยังคือบ่ได้สองตัวลองไปตามกันเลยครับอ่าสวัสดีครับพอลี่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาตามในทางรัฐบาลไทยเด้อนะครับมื้อนี้
รัฐบาลไทย
ตามรัฐบาลไทยมันกันโดนแล้วว่าได้มาถามข่าวถามข่าวญาติ เอฟ ซี ลืมเห็นหน้าพอลี่ก็เห็นแตาห้าน้อยจ้ะ
รัฐ รัฐบาลไทยนี่
เออ
มันเป็นเลขถอดรหัสได้สามตัวบนกับสองตัวล่าง
ในงวดก่อนของพอลี่ให้ รู้สึกว่าจะเป็น เลขตัวใดก็พอให้
ของงวดนี้เห็นบ่
ว่างวดก่อนที่เขา
งวดก่อน
มันพอลี่ให้หกแปดสามเนาะ
แมนแมน
มันออกตัวกลับเนาะออกตัวต้นเนาะ
ออกตัวตัวครับ
ส่วนอันเลขเลขตัดเลขถอดรหัสสองตัวเนี่ยพอลี่ให้สองสอง
ครับ
ที่จริงพอลี่ได้ทั้งบนทั้งล่างกันวะที่จริงน่ะมันได้สองหนึ่งน้ำ
ที่จริงครับ ถ้าเลขเบิ้ลนี่มันสิเป็นที่เดถ้าเลขเบิ้ลมันสิได้สองคู่
อืม
ถ้าเลขบ่เบิ้ลนี่มันสิได้คู่เดียว
เออเออ อืม
ความหมายน่ะ
ในในสูตรมันอ่ะ
มันพอดีมันได้สองคู่เราก็เลยเลือกเอา
กูได้คนหนึ่ง
เออเลือกเอาคู่ใดคู่หนึ่งเจ้าของอะมักเบิ้ลยามมื้อเช้าก็เลยเอาสองสองซั่นนี่เว้าเล่นซื่อๆเด้อครับเด้
อืม เออ
อเว้าม่วนซื่อๆ
ให้ว่าไงวัฒนดอกก็คือเขาบนเขาล่างเลยแม่นบ่
แม่นแม่น
อืม
เมียกว่าสิตัดออกกันเมียว่าอั่นเห็นบ่เพิ่นพากันได้เงินเขาบอกตัวเดียวตัวเดียวบ่รู้จักสิเอาไปใช้หยังหลายตัวเขานี่
นั่น อืม
เลยได้เอาเลือกเอาตัวเดียว
โอ
เลือกเอาความมัก
้ ครับวันนี้ตัวเดียวนี่ก็หมายถึงว่า มันเลขตัวเดียวสิบ่มีสองตัว
ครับ
ไอ้เลขเบิ้ลสิได้สอง
คันเลขเบิ้ลสิได้สองครับ
อ๋อ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายคนแล้วว่าแล้วเลขพอลี่คือให้ตัวเดียววันนั้นคือว่าอันเลขเขาสองตัวตัดออกตัวหนึ่งคือบ่ให้สองตัวคือเก่าล่ะสิ
อ๋อ เพิ่นเพิ่นบ่เข้าใจคันเป็นเลขเบิ้ลนี่ มันสิมีสองตัว
อืม
ถ้าเป็นบ่แม่นเลขเบิ้ลนี่สิมีตัวเดียว คู่เดียวบ่แม่นตัวเดียว
อ่า
มันสิมีคู่เดียว
ตัวเดียวเนาะส่วนถอดรหัสพอลี่นี่เป็นในพอตามที่ถอดรหัสมาหลายครั้งแล้วต่อหลายครั้งเนี่ยย้อนไปย้อนมาว่าย้อนดูเถอะเฮ็ดดูเถอะ
ไอ้ถอดรหัสไอ้ห้าน้อย
ว้า
โอ้ย
ถามเด็กไทยแข่งว่ะ
นี่ห่วยบ่อันนี้ อันนี้เลขไทยตัวนี้ปรับได้คิดว่าตรงที่สุดแล้ว
ตรงที่สุดแล้ววะ
แม่นแม่นบ่มาสามตัวก็มาสองตัว
เออนะครับ
คิดว่าได้นี่ เพราะว่าตามที่เบิ่งเบิ่งแล้วจังได๋ออกมา
อืม อืม
มันมันก็ถือมาต่อต่อมาฮอดสามสี่เทื่อสี่สี่เทื่อต่อกันเดี๋ยวจะว่าแห่งอัน เอฟ ซี พากันอันเสียโอกาส
อืม
เพราะว่าเลขที่ให้ไปนี่มันเป็นการปนหลายตัวเกินไป
งานปนเนาะ
แม่น
นี่ล่ะก็จะมาย้ำ
มันก็เลยบ่ยาก
มาย้ำเทียนหนึ่งรัฐบาลไทยพอดีเนี่ยแหละเพราะว่า มันโดนแล้วพอรีก็เห็นตลาดตอนนั้นตอนนั้นมีแต่ห้าน้อยห้าน้อยก็สิลืม
ครับ
คือพ่อว่าพอรีนี่ หวยรัฐบาลไทยนี่เขาเต็มๆเด้อเหมือนว่าหั่น
แม่นครับแม่น
อย่าลืมอย่าลืมก็เลยมาเฝ้า
ผู้ลางคนเพิ่นสิคิดคือหมอรวยล่ะเพิ่นสิว่าเอ้า
เออ
คือว่ามีสองตัวคือให้ตัวเดียว
แหน่ก็ถามอยู่เด้อ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่เข้าใจ คือเฮาบ่ทันได้บอกรายละเอียดคือว่า ถ้าเป็นเลขเบิ้ลนี่ มันสิได้สองคู่ ถ้าบ่มีเลขเบิ้ลนี่มันสิได้แค่คู่เดียว
อ่าถือว่าแก้แล้วเนาะครับเนาะ
ครับครับ
แก้ความสงสัยของ เอฟ ซี เด้อนะครับ เลขถอดรหัสนี่คือใต้ตองดีเรียบร้อยแล้วว่าเนาะ
ครับครับ
ถอดมาชัดเจนแล้ว
ถอดมาเรียบร้อยครับ ชัดเจนเลย
อืมให้ให้ย้ำแล้วเนาะพ่อเนาะบัดนี้เนาะเอา
ครับ
ชัดเจนย้ำตัวได้พอให้ซื้อตัวได้แท้บัดนี้เลขถอดรหัสบนราง
เลขถอดรหัสข้างบนนี่สิเป็นหกหกสอง
หก
แล้วก็อีกคู่หนึ่งสามตัวนี่ก็คือ มันมีแปดส่วนมานำนี่ก็แสดงว่าสิเป็นแปดหกสอง
อืม
ข้างล่างอันได้สี่สองครับ
ทางสี่สอง
ครับ
เบิ้ลสองบ่หกหกบ่นี่
เอาพอลี่ให้ตัดเหรียญสองตัวเด้รัฐบาลไทยหกสองบ่
บ่เบิ้ลสองสิหกหกบ่
ให้ให้ตัดสองตัวเลยละบนเนี่ย
อันนี้ก่อน ข้างบนนี่แม่นครับหกสองครับ
ให้ตัดหกสองตัวเดียวเนาะ
บ่เอาเบิ้ลติ
ครับครับ
ยายลี่บ่เอาเบิ้ลหกหกติ
เอาเดี๋ยวเฮาสะเบิ่นกับตัวก็ได้กันหกหก
บ่หมายถึงว่ามันมีอยู่ในหั้น
อืม
อืม
บ่ในหั้น
โอ้ยอย่าไปเฮ็ดหลายตัวหลายของเฮามัน
เออ เออ
ถอดรหัสมาให้ตรงพอแห้งแล้ว
ตรงมาเที่ยงแล้วเนาะ
อืมบางตอนที่ว่าเพิ่นเสียโอกาสไปนั่นเพราะว่าเอาเรียกกันมื้อนี้ไปปนซื่อ
อืม นี่ละนี่ละ
คนบ่เห็นเนาะ
มันมาสี่งวดซ้อนพุ่นนี่
อืม
เขาบ่เห็น
แต่ว่าเพิ่นบ่เห็นเพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็น
ครับ เพราะเนี่ยก็ว่าเห็นหรอคือว่าล่ะมันปนเรื่องเสียงกระซิบเรื่องสีความฝัน
แม่น เออ เออนั่นล่ะเพิ่นว่ามัน
หาเทียก็มีคนฝากห้าน้อยไปอีก
เพิ่นเลยว่ามันหลายตัว
นะครับ
ที่จริงก็เขียนระบุอยู่ว่าอันใดเป็นอันใดอยู่แต่เพิ่นเบิ่งบ่ทั่ว
เอานะครับเลขถอดรหัสสี่งวดซ้อนเด้อนะครับพอลี่นะครับหมอรวยมาตามให้เราเด้อนะครับมื้อนี้รัฐบาลไทยรัฐบาลไทยพอลี่เด้อนะครับวันที่สองมกราคมหกแปดพอลี่ให้มาเลขสามตัวสองคู่คือหกหกสองแปดหกสองตัดให้หกสองเน้นๆนะพอเนาะ
ครับ
ส่วนเลขล่างนี่คือสี่สอง
ครับ
ตัวเดียวกินแขนนะพ่อ
ครับครับ
บอกง่ายๆว่าเลขสองตัวให้มีเลขเบิ้ลขึ้นได้สองตัวถ้าบ่มีเบิ้ลได้ตัวเดียวเลขล่างนะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
หมอรวยเข้าใจถูกปะ
เข้าใจถูกครับ
อ่าเข้าใจถูกกันเด้อนะครับแต่ว่าในสูตรสามตัวพอลี่นี่มีมีแปดปนมานำ
ครับ
พอลี่ก็เลยให้สองคู่เลยนะครับเลขสามตัวนะ
ก็เลยให้สองคู่ไปเลย
นะครับก็เรียกซื้อเอาฝากหาจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อนะครับ เอ็น สาม ก็ซื้อได้คือกัน เอ็น สาม จัดไปเลยพี่น้องนะครับไอ้ถือแล้ววัดแจ็คพอตเขาได้ล้านหนึ่งเด้อพอลี่ เอ็น สาม ครับหาซื้อยากขึ้นหน่อยก็หาซื้อรถนะครับหาจกหามันกัน ผู้ใดหาซื้อลอตเตอรี่ก็เฝ้าจับจองนะพ่อเนาะ
นี่ล่ะคนที่สงสัยมองกันที่ว่าคือมีสองคู่นี่ล่ะ
เออนั่นล่ะ
บัดนี้คือที่ว่ามีคู่เดียวจังซั่นจังซี่นะ
นี่ล่ะหมอเลยมาแก้ข้าวไอ้ตัวนี้ล่ะ
บ่ได้บอกรายละเอียดเพิ่น
อืม
รายละเอียดคือ ถ้าเป็นมีเลขเบิ้ลเนี่ยเขาเฮ็ดออกมามีเลขเบิ้ลนี่มันสิได้สองคู่ คันบ่มีเลขเบิ้ลคือได้คู่เดียวเลย
มาแก้ข้าวตัวนี้นะพ่อเนาะ
ครับครับ
มาแก้ข้าวแล้วมาเป็นหยังเลขสองตัวก็เลขล่างก็ไปสองตัว
อ่า
พอดก่อนก็ไปมีสองตัว
บัดเลขบัดเลขออกแล้วคือสิว่ามีสองตัวนะความหมาย
เออเออเออ ไอ้เลขไหนมาเบิ้ลเพิ่นให้สอง ไอ้เลขมาเบิ้ลคือตัวเดียวแค่นั้น
หมอหลวยมาย้ำนี่ยังศูนย์ให้เมียบ่เศร้านี่ยังศูนย์ศูนย์ย้อนหลังอีกแล้วบัดนี้
เด้ สุดยอดหลังเลย
ย้อนว่าบ่ให้ลงนี่ล่ะ
อืมนะครับนี่ล่ะ นี่ล่ะเหตุผลที่ต้องมาตามเพราะว่า เอฟ ซี ถามมา
เออ
ว่าเป็นหยังคือใบสองตัวเลขล่าง
<laughs>
อืม วันนี้ก็ถือว่ามั่นใจครับน้องพ่อ
ครับครับ
อืม เลขพอลี่ชัดเจนเนาะหายตะกอนมูเลยเนาะ
ให้แต่ก้อนหมู่เลยครับให้ออก
เลข
ออกปุ๊บเอาปั๊บโลด
เลขปุ๊บบอกปั๊บ
มันเป็นเลขไอ้
คือเลขล่างนี่ออกปุ๊บหายเลยสี่สอง
ครับมันเป็นเลขถอดรหัสเลข
ถอดรหัสนี่ขามือเดียว
ครับไอ้ถอดรหัสสามตัวนี่ข้ามมือเดียวเพราะว่ามันมันเสียช้ากว่าสอง
อืมนะครับก็เรียกว่า
แต่ว่าสองนี่เอาต่อกันไปเลย
ฟังต่อเลยนะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เอานะครับผู้ใดก็ จับจองเด้อหกหกสองแปดหกสองหกสอง เป็นชุดบนนะครับสี่สองเลขล่าง หาหาซื้อลอตเตอรี่ไว้หาซื้อสลากเอสสามไว้ เป็นแนวทางพอลี่ในวันนี้ให้แต่ต้องงวดให้แบบด่วนๆ อันนี้มาติดตามให้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ่ แล้วเขาก็ไม่ถามว่าเป็นยังคือว่าให้สองตัวนะครับเลขล่างถามมาแก้ไขของ ก็สงสัย เอฟ ซี แล้วเด้อนะครับ
อืม
อืม วานนี้ก็ เพื่ออยากได้เสื้อเอาเนาะวะ
ครับครับครับ
อืมบ่ได้อยากได้ก็ซื้อเอาเด้อนะครับหกหกสองให้เลยนะครับให้ก้อน งูเลยนะครับ เพราะว่า
อธิบายชัดแล้วละ
อืม
คุณเข้าใจแล้วละบาด
แต่มันสามสิบ่ได้อะนะไม่นั่งดอก ญาติ ญาติพี่น้องหาซื้อบ่ทันนะครับ
แต่นี่ก็ยังหาหาได้ยากอยู่เดะ
เนี่ยเนาะไปหาเพิ่งไงบ่ฮะ
ห่วยเอาแต่ก้อนหมู่แล้วเนาะผู้เฮ็ดแหม
โอ้หาหาง่ายงั้นเพราะเอาก้อนหมู่เลย
เออหาก้อนหมู่เลย
อ่านะครับ เพราะแม่นมาให้แล้วบ่ซื้อเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าก็ได้ลอตเตอรี่นั่นล่ะ
อืม ได้ทั้งแปดได้ทั้งหกว่ะ
ได้ลอตเตอรี่ ครับครับ
โอ้ได้ทั้งหัวหลักสิบหลักหกทั้งหลักแปดเด้อนะครับพอรีเอาสองเลย หกหกสองแปดหกสองพอรีซื้อไว้แล้วเด้อนะครับ เพราะแม่นว่าให้พี่น้อง เอฟ ซี เราเพิ่นบ่ซื้อเด้อนะครับเพิ่นก็ซื้อคือกัน ซื้อหลายซ้ำ <laughs> ว่าไปคนแก่นบ่ได้หลายไปเด้อว่า
บ่ครับบ่บ่ได้ ไปฮอดพุ่นก็แปะคำแล้วไปพาไปหาเอาแต่อะไร
เด้อ เออคือว่าพ่อ เอฟ ซี หลายแท้
ครับ
พ่อ เอฟ ซี
เอฟ ซี ก็โอ้ยอยากฝากกันขอโทษอีกอยู่มัน
เออ
เพิ่นอุตส่าห์ขอถ่ายรูปนำก็ว่า ให้เพิ่นอยู่ดอกว่าเป็นไอ้ หกสี่เก้าสี่อันเรื่องห้าน้อยแต่ว่ามันก็บ่นั่น
อืม เขาถาม รัฐบาลไทยเขาบ่ล่ะพ่อ
เพิ่นถามอยู่ก็เลยบอกว่าอย่าเฝ้าอันนั้นเอาเอารัฐบาลไทยไปก่อนแล้ว
ถามอยู่เนาะ อืมก็เลยให้แต่รัฐบาลไทยไปเนาะ
ครับ
เอาบ่ได้ได้ไปไกลช่วงมันเนาะพอลี่ใส่ปีใหม่เด้อนะครับให้มีเงินเที่ยวปีใหม่กัน
เพิ่นอุตส่าห์พ้อตัวจริงแล้วบอกเลยตัวเนาะ
เออ ครับผม พอลี่กับเขาขอนแก่นเขาตลาดด้วยดอกพี่น้อง เอฟ ซี ก็อยู่พอเรื่อยๆก็สีแนมซ้ายแนมขวาแม่นพอลี่ใน คลิปบ่เนาะแม่นบ่เนาะก็สิว่าซี่ล่ะนะ นะครับเอาก็สรุปแล้วพี่น้องนะครับรัฐบาลไทยพอลี่แก้ข้อสงสัยเด้อเด้อนะครับ เลขสามตัวหกหกสองแปดหกสองหกสองเน้นบนหกสองเด้อนะครับส่วนเลขล่างสี่สองเด้อนะครับพอลี่แม่นว่าครับ
ครับ
ถูกต้องสุดโตนะพอเนาะ
ครับครับ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อนะครับพอลี่จะมาแก้ข้อสงสัยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ วันนี้ใครช่วงให้มันได้แค่ปีใหม่เขาสามตัวตรงเขาสองตัวตรงเด้อนะครับในวันนี้ ให้เปียงปังๆใส่ปีใหม่กันโชคโชคมาหมานเด้อนะครับ อืมเดี๋ยวปีใหม่บ่ได้ว่ามีผักกะหล่ำมาเสือเด้อนะครับ ตั้งชายกระไรเนาะพอตั้งชายท่านวะ ท่านปีใหม่เฮาวะ
ท่านครับท่านท่าน
นายได้ใส่
ใช่ท่านครับ
นายได้ใส่หมูกระทะเด้อเนาะ
ครับแต่ว่ากะหล่ำนี่อยากกันหลังปีใหม่จักหน้อยนะ
หลังปีใหม่จะน้อยนะอ้าวสำหรับครับพอลี่ขอบคุณหลายๆให้ เอฟ ซี ชมมานำเด้อครับเฮงปังครับ